สวัสดีครับทุกคน เคยสงสัยไหมว่าโลกเรามาจากไหน ย้อนไปเมื่อ 13,800 ล้านปีก่อน ไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่าสนิท จนกระทั่งบิ๊กแบง การระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ที่สร้างทุกสิ่ง จินตนาการตามผมนะ จุดเล็กๆ ระเบิดออก พลังงานมหาศาลแผ่กระจายออกไป เร็วมากๆ เร็วกว่าแสงอีก พลังงานเริ่มเย็นลง กลายเป็นอนุภาคเล็กๆ พวกมันจับกลุ่มกันด้วยแรงโน้มถ่วง ก่อตัวเป็นดาวฤกษ์รุ่นแรก เฮ้ นี่มันร้อนอะไรอย่างนี้ ดาวฤกษ์ดวงหนึ่งบ่น ทนหน่อยนะ พวกเรากำลังสร้างกาแล็กซีอยู่นะ อีกดวงตอบ ดาวฤกษ์เหล่านี้เผาไหม้และดับไป สร้างธาตุหนักที่จำเป็นต่อการสร้างดาวเคราะห์ ดวงอาทิตย์ของเราก็เกิดขึ้นตามมา พร้อมกับโลกของเรา ดาวเคราะห์น้อยๆ ที่ค่อยๆ รวมตัวกัน โลกในยุคแรกนั้นร้อนระอุ ภูเขาไฟประทุ ฝนกรดตกกระหน่ำ แต่แล้วน้ำก็เกิดขึ้น ชีวิตก็เริ่มผลิบาน จากสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว วิวัฒนาการมาเป็นพืช สัตว์ และสุดท้ายพวกเรา บิ๊กแบงคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง จักรวาลยังคงขยายตัวอยู่ และเรื่องราวของเราก็ยังคงดำเนินต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับ